นอนเป็นตาแพงแท้ โอ้ยเสียงดังแล้วนึงก็บ่ได้เนาะ มาหลับดีแท้เว้ย โอ้ยพอตื่นแล้วติโดนแล้วได้นี่น่ะ สมค่อยจากเมื่อแล้วนี่น่ะ นานตื่นแท้ ชั่วโมงป่ายแล้วนี่น่ะนอนน่ะ Micado Micado เอ้ย ตื่นได้แล้วติบ่ว้าย Micado ตื่นได้แล้วตินอนโดนแล้วได้นี่นะ หืม ว้าย ตื่นได้แล้วติบ่ชั่วโมงป่ายแล้วได้นะพวกค่อยสิเมื่อละ เบิ่งปิ่นหน้ามาลงกันปิ่นหน้ามาลงกันยังบ่อยากตื่นเทื่อ ว้าย เมื่อยแฮงว่ะ โอ้ล่ะล่ะยังบ่อยากตื่น เออเฟืองอยากเมื่อแล้วนี่น่ะ หืม ชั่วโมงป่าแล้วได้นอนนะตื่นซะ ว่า ตื่นซะ สู้เขาดีเด้อลิ้นอยู่นอกน้ำเขาน่ะยินบ่แมวข้างเฮือนก็มีอยู่เด้น่ะ สู้เขาเด้อเขาตีตีเขาคืนยินบ่ อย่าไปยอมแพ้เขาเด้อ บ่ซั้นเจ็บโตฟรีเด้ ไป สู้เขาคืนเด้อยินบ่ ไม่ เจ็บแม่นบ่